สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดพิธีทรงตั้งปริญญาธรรมสามประโยคและมอบประกาศนียบัตรประโยคหนึ่งสองแก่พระภิกษุสามเณรในเขตปกครองคณะสงฆ์กรุงเทพมหานครมูลนิธิธรรมกายวัดพระธรรมกายและภาคีเครือข่าย สามสิบ องค์กรถวายข้าวสารอาหารแห้งพร้อมด้วยยารักษาโรคกว่า สี่สิบ ตันจากโครงการตักบาตรพระ สอง ล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกวัดทั่วไทยเพื่อช่วยเหลือพระภิกษุสามเณรรวมทั้งชาวไทยพุทธในจังหวัดนราธิวาส จังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับธุดงคสถานล้านนาจัดงานสัมมนาชวนบวชเพื่อมุ่งเป้าหมายสำเร็จความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศวัดพระธรรมกายบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกาจัดสอนการนั่งสมาธิเบื้องต้นให้กับสาธุชนที่สนใจในการปฏิบัติธรรมด้านวัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ประเทศเบลเยียมจัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ติดตามได้ในข่าว DMC News
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ DMC News ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
ทักทายคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งห้าสองหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราทั้งสองคนก็มีข่าวสารที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันเช่นเคยนะคะมาเริ่มกันที่ข่าวจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติค่ะได้จัดพิธีทรงตั้งเปรียญธรรมสามประโยคและพิธีมอบใบประกาศนียบัตรประโยคหนึ่งสองให้แก่พระภิกษุสามเณรในเขตปกครองคณะสงฆ์กรุงเทพมหานครค่ะ สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานในพิธีทรงตั้งเปรียญธรรมสามประโยคและมอบประกาศนียบัตรประโยคหนึ่งสองให้แก่พระภิกษุสามเณรในเขตปกครองคณะสงฆ์กรุงเทพมหานครณวัดพิชยญาติการามเขตคลองสานกรุงเทพมหานครโดยมีพระภิกษุสามเณรที่เข้ารับมอบพัดเปรียญธรรมสามประโยคจำนวนสองร้อยยี่สิบเอ็ดรูปและเปรียญธรรมประโยคหนึ่งสองจำนวนสี่ร้อยสิบเจ็ดรูปรวมหกร้อยสามสิบแปดรูป ซึ่งในโอกาสนี้นายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้กล่าวถวายรายงานโดยสรุปดังนี้ เนื่องจากพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินทรงตั้งเปรียญธรรมหกประโยคและเปรียญธรรมเก้าประโยคเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ส่วนพระภิกษุสามเณรที่สอบได้เปรียญธรรมสามประโยค มีพระบรมราชานุญาตถวายผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ประกอบพิธีทรงตั้งเปรียญธรรมสามประโยคในโอกาสอันสมควร บัดนี้เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ได้โปรดมีบัญชาให้ประกอบพิธีทรงตั้งเปรียญธรรมสามประโยค ในเขตปกครองคณะสงฆ์กรุงเทพมหานคร ณ วัดพิชยญาติการาม เขตคลองสานกรุงเทพมหานครค่ะ
มูลนิธิธรรมกายและวัดพระธรรมกายร่วมกับภาคีเครือข่าย สามสิบ องค์กร ถวายข้าวสารอาหารแห้งพร้อมยารักษาโรคกว่า สี่สิบ ตัน จากโครงการตักบาตรพระ สอง ล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกวัดทั่วไทยที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูสถิตศิลขันธ์ เจ้าคณะอำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาสเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และอาจารย์สุดสายบุญช่วย รองประธานชมรมพุทธรักษาชายแดนใต้ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตันติการาม อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ ซึ่งในส่วนของข้าวสารอาหารแห้งที่นำมามอบให้ในครั้งนี้ประกอบด้วย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจำนวน เก้าหมื่น ซอง ข้าวสารมากกว่า สิบเอ็ด ตัน ขนมเวเฟอร์ หนึ่งหมื่น ซอง ขนมกรุบกรอบ ห้าพัน ซอง เครื่องดื่มชนิดชง หนึ่งหมื่น ซอง เส้นหมี่ ห้าพัน ห่อ โจ๊กซอง สองพัน ซอง มาม่าคัพ แปดพัน ถ้วย รวมทั้งสิ้นกว่า สี่สิบ ตัน ซึ่งในครั้งนี้มีวัดที่เดินทางมารับข้าวสารอาหารแห้งประกอบด้วย วัดประชุมชนทารา วัดโบราณสถิต วัดประดิษฐ์บุปผา วัดลอยประดิษฐ์ วัดโคกตา วัดปริมังคลาวาส วัดเจาะไอร้อง วัดปิเหลง วัดชนเฉลิมเขต วัดโกลกเทพวิมล วัดทองดีประชาราม วัดขวัญประชา วัดพลุโทแดง วัดบ้านทรายทอง วัดบ้านราชบำรุงธรรม วัดโคกสีแต วัดป่าหวาย วัดรัตนานุภาพ ผู้บังคับกองร้อยทหารราบที่ เก้าศูนย์สองหนึ่ง กองร้อยทหารพลาน สี่แปดศูนย์สี่ กองร้อยทหารพลาน สี่แปดหนึ่งศูนย์ กองร้อยทหารพลาน หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง โรงเรียนบ้านภูเขาทอง โรงเรียนรักไทย โรงเรียนสุขิรินทร์ โรงเรียนบ้านร่วมใจ โรงเรียนนิคมพัฒนา หก โรงเรียนนิคมพัฒนา เจ็ด โรงเรียนนิคมพัฒนา เก้า โรงเรียนวัดตันติการาม โรงเรียนบ้านขุนทอง โรงเรียนวัดโคกมะปลา โรงเรียนวัดน้ำขาวยะกา ศูนย์ปฏิบัติธรรมตากใบ ศูนย์อบรมเยาวชนบ้านร่มเย็น หมู่ที่สอง ชุมชนบ้านภูเขาทอง หมู่ที่แปด ชุมชนบ้านวังน้ำเย็น และบ้านตอหลัง
เพราะชาวบ้านก็ไม่มีแล้วเนี่ยมีอยู่ไม่กี่บ้านนะ จะอยู่ยังไงอ่ะเพราะอาหารแห้งนี่คิดแล้วนั่น ก็พอได้แจกจ่ายก็ไม่ได้นะแจกจ่ายไปในวัดต่างๆ ไปก็ญาติโยมบ้างก็ได้เนี่ยที่อาจารย์ที่เคยเคยรับไปนะให้ญาติโยมไปบ้าง
นะแทนที่จะมีความสุขในการสอนเด็กก็ต้องมาระแวดระวังใน ก็พูดง่ายๆก็ พวกนี้นะบ่อนทำลายกับพูดง่ายๆแล้วก็มูลนิธิธรรมกายเนี่ยของหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยที่ได้เข้ามาช่วยเยียวยาอย่างน้อยก็ได้บรรเทาไปส่วนหนึ่งนะครับดีมากเลยครับโครงการนี้
ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ได้ร่วมกับธุดงคสถานล้านนาจัดสัมมนาชวนบวชเพื่อมุ่งเป้าหมายสำเร็จค่ะ พระภิกษุหัวหน้าศูนย์อบรมทุกศูนย์ในจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยกัลยาณมิตรได้มาร่วมงานสัมมนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำหน้าที่ชวนบวชณอาคารสมปรารถนาธุดงคสถานล้านนาโดยมีพระสมุอำนวยศักดิ์มุนิสโกประธานโซนภาคเหนือตอนบนกล่าวถึงความสำคัญในการทำหน้าที่ชวนบวชรุ่นเข้าพรรษาและขอให้ทุกท่านรับฟังโอวาทจากพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีที่ให้กำลังใจลูกๆในการทำหน้าที่ชวนบวชจากนั้นกัลยาณมิตรสุนันท์วัฒนริยชาติได้มาเล่าประสบการณ์การสร้างบารมีกับหมู่คณะตั้งแต่เริ่มต้นและได้ทุ่มเทชีวิตสร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลังมาโดยตลอดเพราะเห็นคุณค่าและความสำคัญของการมีชีวิตเพื่อสร้างบุญสร้างบารมีและเมื่อมีโครงการบวชของที่วัดก็ได้ออกทำหน้าที่ชวนบวชอย่างเต็มที่ในทุกๆโครงการที่ผ่านมาจากนั้นพระอาจารย์อารักษ์ภูริวัฒโกได้มาแบ่งปันประสบการณ์ในฐานะพระภิกษุสงฆ์ที่ได้ทำหน้าที่ชวนบวชที่ต้องออกเทศและชวนบวชอย่างต่อเนื่องเช่นกันโดยไปในทุกๆที่ที่มีชายแมนๆโดยบางครั้งบางสถานที่และสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยในการเทศชักชวนชายแมนๆบวชแต่ก็ไม่เคยท้อถอยจนมีผู้สมัครบวชทุกที่ที่ออกไปทำหน้าที่จากนั้นเป็นการแบ่งปันประสบการณ์ของพระภิกษุและเจ้าหน้าที่ผู้นำบุญในการทำหน้าที่ชวนบวชของศูนย์สาขาต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ทั้ง สิบสี่ ศูนย์และโอกาสนี้พระสมุอำนวยศักดิ์มุนิสโกได้กล่าวให้โอวาทเพื่อให้กำลังใจทุกท่านก่อนที่จะนำกล่าวคำอธิษฐานจิตปวารณาตั้งเป้าการชวนบวชให้ประสบความสำเร็จค่ะ
เราจะไปร่วมชื่นชมกับการทำหน้าที่กัลยาณมิตรนะคะของนักเรียนจากโรงเรียนสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะได้เดินประชาสัมพันธ์ชวนบวชในโครงการอุปสมบทหมู่ หนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยครั้งที่แปดค่ะ โดยครั้งนี้แยกออกเป็นสองสาย ซึ่งสายที่หนึ่งเป็นนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าโดยได้ทำการประชาสัมพันธ์โครงการบริเวณย่านตลาดในเมืองอำเภอสุไหงโกลกส่วนสายที่สองเป็นนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกซึ่งได้ประชาสัมพันธ์ตามหมู่บ้านรวมทั้งตลาดในอำเภอสุไหงปาดี และจากการประชาสัมพันธ์ในครั้งนี้ได้สร้างความสนใจแก่พุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีผู้ที่สนใจสมัครทันทีหลายท่าน เนื่องจากเห็นว่าเป็นโครงการที่ดี และมีประโยชน์ที่จะช่วยฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้กลับมาเจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะในพื้นที่ สี่ จังหวัดภาคใต้ สำหรับโครงการอุปสมบทหมู่เข้าพรรษา หนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทย จะมีขึ้นระหว่างวันที่ สี่ กรกฎาคม ถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ วัน โดยจังหวัดนราธิวาสจะจัดพิธีอุปสมบท ณ วัดบุญนาราม หรือวัดโคกงู ตำบลบ้านขุนทอง อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส สนใจสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง สาม และ ศูนย์ แปด สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 ห้า ค่ะ
นอกจากนี้โรงเรียนสุไหงโกลกยังได้จัดโครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรมเพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมรับนักเรียนใหม่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและสี่ค่ะ เมื่อเร็วๆนี้โรงเรียนสุไหงโกลกได้จัดโครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและสี่จำนวน สามร้อยห้าสิบ คน ณ อาคารหอประชุมโรงเรียนสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส โดยมีนายสุรชัยช่างสิริวัฒนา ประธานเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนสุไหงโกลกเป็นประธานเปิดการอบรม ซึ่งโครงการอบรมในครั้งนี้อาจารย์สมคิดภัยมณี อาจารย์ฝ่ายปกครองจัดขึ้นเพื่อเป็นการรับน้องใหม่ โดยเฉพาะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและสี่ เพื่อให้มีคุณธรรมจริยธรรม มีความสามัคคีระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องเป็นต้น ในการนี้ทางโครงการค่ายคุณธรรมได้นิมนต์พระอาจารย์วิสรุตสุวิมโล พระอาจารย์จากวัดพระธรรมกาย ซึ่งอยู่ประจำศูนย์กัลยาณมิตรแก้วสุไหงโกลกบรรยายธรรมเรื่องพระคุณพ่อแม่ เรื่องทาน ทั้งนี้ยังได้มีกิจกรรมวัฒนธรรมชาวพุทธ สวดมนต์ทำวัดเย็น เจริญสมาธิภาวนา ตักบาตรพระสงฆ์ และกิจกรรมฐานต่างๆ อาทิ ปัดกวาดเช็ดถู จัดพับเก็บ ทำความสะอาดห้องน้ำ และลุกนั่งกราบไหว้เป็นต้น นอกจากนี้นักเรียนที่เข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม ยังได้ร่วมกันจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อนำมาเป็นกองทุนในการจัดกิจกรรมโครงการค่ายคุณธรรมของโรงเรียน และยังได้ช่วยกันลำเลียงข้าวสารอาหารแห้ง ซึ่งได้มาจากโครงการตักบาตรพระ สองล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกวัดทั่วไทย เพื่อนำไปถวายให้กับวัด ชาวบ้าน ทหารตำรวจ อาสาสมัคร ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในอำเภอสุไหงโกลก และอำเภอใกล้เคียงในจังหวัดนราธิวาสด้วยค่ะ
ก็เป็นการส่งเสริมให้เด็กรู้จักรู้ดีรู้ชั่วนะครับเนี่ยรู้บาปบุญคุณโทษ และรู้จักผู้มีพระคุณที่สำคัญต้องให้รู้จัก คนที่ มีพระคุณต่อต่อชีวิตของเขาอะครับแล้วก็เขาก็นำโครงการที่เรา นะให้การอบรมเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างปกติสุข
ทั้งนี้นะครับตามที่ชื่อโครงการนะครับตามวัตถุประสงค์นั่นก็คือการอบรมคุณธรรมจริยธรรมคือสิ่งที่เราปลูกฝังมาโดยตลอดนะครับโดยหลักสำคัญที่เราปูพื้นฐานนั่นก็คือคุณธรรมพื้นฐานแปดประการที่นักเรียนทุกคนจะต้องมีนะครับแล้วก็นำไปปฏิบัติตาม สามารถนำแนวทางนะครับหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประยุกต์ใช้นะครับนำหลักธรรมนะครับที่พระอาจารย์ได้สั่งสอนนะครับนำมาประยุกต์ใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาศีลทำอย่างไรนะครับที่จะทำให้โรงเรียนเราสะอาดทำอย่างไรนะครับที่จะทำให้ทุกคนสามารถพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาของตนเองได้
มาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆสำหรับเยาวชนนะคะ โดยนักเรียนจากโรงเรียนเมธีพิทยาจังหวัดพิจิตรค่ะ ได้เข้าร่วมโครงการอบรมคุณธรรมรุ่นที่สอง นายวิรัตสิริอ่อน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิจิตรเขต สี่สิบเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการอบรมคุณธรรมรุ่นที่สอง โรงเรียนเมธีพิทยา อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร ทั้งนี้เพื่อเป็นการปลูกฝังศีลธรรมให้แก่นักเรียนเพื่อที่จะได้เป็นเด็กเก่งและดี สำหรับบรรยากาศการอบรมเต็มไปด้วยความสงบเรียบร้อยและน่าประทับใจ ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พัชรินทร์อธิจิตโต และทีมงานวิทยากร ต่างได้ตระหนักถึงความตั้งใจของทางโรงเรียน จึงได้ฝึกคณะครูอาจารย์ให้เป็นแบบอย่างกับลูกศิษย์ในการดูแลรักษาความสะอาด การลุกนั่งกราบไหว้ ทั้งยังคอยอำนวยความสะดวกให้กับลูกศิษย์อีกด้วย ส่วนนักเรียนก็ได้เข้าฐานกิจกรรมอาทิ เรียนรู้การกราบเบญจางคประดิษฐ์ การไหว้บุคคลในระดับต่างๆ ฐานสมปรารถนา ฝึกความเป็นผู้นำ และการทำงานเป็นทีม ฐานวิมานแก้ว ฝึกการดูแลรักษาและทำความสะอาดห้องน้ำ การลดทิฏฐิมานะ เป็นต้น โดยตลอดการอบรมทั้งคณะครูอาจารย์และลูกศิษย์ต่างได้ความรู้เพิ่มเติม ทั้งในเรื่องวินัย เคารพ อดทนพร้อมทั้งตั้งใจจะนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปค่ะ
แล้วก็ไปร่วมรับชมแล้วก็อนุโมทนาบุญนะคะกับพี่น้องนักสร้างบารมีในต่างแดนที่ได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้เราก็มีข่าวจากศูนย์สาขาในโซนยุโรปที่วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ประเทศเบลเยียมและที่โซนอเมริกาที่วัดพระธรรมกายบอสตันติดตามได้ใน World News ค่ะ
กัลยาณมิตรชนทิชาพงษ์ธัญการประเทศเนเธอร์แลนด์กราบนิมนต์พระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ประเทศเบลเยียมไปเป็นเนื้อนาบุญที่บ้านเพื่อเปิดบ้านกัลยาณมิตรภายในงานมีพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรชนทิชาพงษ์ธัญการเป็นผู้แทนนำสาธุชนกล่าวคำถวาย จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์พร้อมทั้งได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้า สวดสรรเสริญพระเดชพระคุณหลวงปู่ และอธิษฐานจิตร่วมกัน ภาคบ่ายพระอาจารย์ได้เมตตานำคณะกัลยาณมิตรทุกท่านนั่งสมาธิกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์เพื่อจะเป็นภาชนะรองรับบุญที่จะเกิดขึ้น จากนั้นเป็นพิธีถวายทองคำเพื่อใช้หล่อพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมารองค์ที่เจ็ด พิธีทอดผ้าป่าสามัคคีบำรุงวัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ประเทศเบลเยียม และในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง ด้านวัดพระธรรมกายบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดสอนการนั่งสมาธิเบื้องต้นให้กับสาธุชนที่สนใจในการปฏิบัติธรรม ภายในงานเริ่มต้นด้วยการออกกำลังกายคลายเส้นก่อนการฝึกนั่งสมาธิเป็นเวลา สามสิบ นาที จากนั้นพระอาจารย์วาริตินทัตโทได้อธิบายถึงความหมายของคำว่าสมาธิ พร้อมทางได้แนะนำวิธีการฝึกนั่งสมาธิ เมื่อทุกท่านได้เรียนรู้วิธีการฝึกนั่งสมาธิแล้ว พระอาจารย์ได้นำนั่งสมาธิเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง ซึ่งทุกท่านได้รับความสุขจากการนั่งสมาธิ บางท่านมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี รู้สึกโล่งโปร่งเบาสบายตัวหาย นอกจากนี้หลายท่านยังได้สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการฝึกสมาธิ พร้อมทั้งตั้งใจจะไปนั่งสมาธิอย่างต่อเนื่องที่บ้านอีกด้วย
ก็ต้องอนุโมทนาบุญนะคะกับพี่น้องนักสร้างบารมีทุกศูนย์สาขาทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
และช่วงนี้นะคะเรามีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ค่ะในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะคะจะมีพิธีตักบาตรพระ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม รูปณ มหาวิทยาลัยเกษตรวิทยาเขตบางเขน พิธีกรรมจัดขึ้นที่สนามอินทรีจันทรสถิตค่ะ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ สอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สาม เจ็ด สาม สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ
ค่ะก็ไปชักชวนกันมาตักบาตรเยอะๆนะคะแล้วก็อย่าลืมสวมชุดสีขาวเพื่อรักษาวัฒนธรรมชาวพุทธกันด้วยค่ะช่วงนี้ก็ใกล้เข้าพรรษาแล้วนะคะมีข่าวดีของชายแมนๆค่ะก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมกันนะคะบวชในโครงการอุปสมบทหมู่เข้าพรรษา
ค่ะ
หนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยกันได้ค่ะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สี่กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะซึ่งก็เป็นการบวชฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ที่ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือว่าถ้าสะดวกสมัครออนไลน์ก็สมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม วาย เซ็นเตอร์ ดอท คอม ค่ะอย่าลืมนะคะเกิดเป็นลูกผู้ชายต้องบวชให้ได้อย่างน้อยหนึ่งพรรษาค่ะ
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือความเคลื่อนไหวในแวดวงศาสนาและกัลยาณมิตรที่เรานำมาฝากทุกท่านนะคะ ทุกท่านสามารถติดตามข่าวบุญย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที วี dmc news ค่ะ หรือสามารถส่งข่าวกิจกรรมมาได้ค่ะที่ ที วี dmc news แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาของ DMC News ลงแล้วนะคะกลับมาติดตามกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้คุณปริชาติแซ่เฮ่ดิฉันสุชาดาทองมาลัยพร้อมด้วยทีมงาน DMC News ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ